สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของ ChunJunMaru และนี่ก็คือ Disney Dreamlight Valley นั่นเองนะคะ ก็วันนี้จะมาพาไปดู patch ที่เพิ่งเข้าล่าสุดกันเลยเนาะล่าๆเลย มา มาดูกันอย่างแรกดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไปเริ่มกันเลย ในส่วนของอย่างแรกที่เพิ่มขึ้นมาในใน patch นี้ก็คืออ่าประตูมิติของเรื่อง Lion King นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็น อ่า นี่ถ้าขึ้นบันไดมาปุ๊บอยู่นี่ชั้นที่สอง ชั้นเดียวกับ Frozen เลยนะ กับ Toy Story ด้วย อ่ะ ไปดูข้างในกัน อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าจูนทำ quest ไปบ้างแล้ว เพราะงั้นก็จะ อ่า ก็จะไม่เหมือนคนที่เพิ่งเคยเข้าครั้งแรกนิดหน่อย อ่า เข้ามาในตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของป่าลึกแล้ว นี่ เราได้ทำการ อ่า เชิญน้องนาร่าเนี่ยไปอยู่ที่หมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือส่วนของน้องซิมบ้า ที่ยังไม่ได้ไปอยู่ที่หมู่บ้านเรา นี่ น้องอยู่นู่นน้องอยู่นู่น นี่ นี่ก็คือน้องซิมบ้าของเรานั่นเอง ก็คือ เนี่ยแหละ ประตูมิติอันใหม่ก็คือเป็นเรื่อง Lion King นั่นเองค่ะ เราก็จะได้เพื่อนบ้านใหม่เป็นน้องสิงโตสองตัวนะ อ่า ซิมบ้ากับนาร่า อัปเดตอย่างที่สองนั่นก็คือ อ่า ในส่วนของ อ่า เรียก เรียก Battle Pass ได้ไหม <laughs> ติดมาจากเกนชิน ก็ในส่วนของกิจกรรมรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นธีมของสวนสนุกนั่นเอง อ้อ ไปดูกันดีกว่าว่ารางวัลมีอะไรบ้าง จะเปิดให้ดูช้าๆนะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ก็ อ่า เป็นโมทีฟ เป็นลายเสื้อ อันนี้ก็ลายเสื้อจริงๆ ตอนแรกเห็นนะนึกว่าแบบเป็นไม้ให้ถือแบบเกือบกรี๊ดละ อันนี้ลายบนแก้มนะ อันนี้ลูกโป่งไว้ตกแต่ง แล้วก็อันนี้ที่จูนแลกไปแล้วอันนึงก็คือเป็นที่คาดผม นี่ แล้วอันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเรา ซึ่งถ้าเราแลกนะ น้อง น้องดูหน้าตาเหมือนแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนไอ้ฟอง ฟองนมบนกาแฟลาเต้อะ <laughs> แล้วก็โรยผงโกโก้อะ เออ น่ากินอยู่แล้วเนี่ย <laughs> กินน้องได้ไหม อ่ะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้แต่ว่าเราดูตัวอย่างก่อนได้ว่าเราจะแลกอะไรบ้าง อันนี้ก็ลายเสื้อเหมือนกัน ลายเสื้อ อันนี้ก็ลายเสื้ออีก คือลายเสื้อค่อนข้างเยอะเลยนะ ประมาณแบบเนี่ย หน้าอย่างน้อยๆอ่ะ หน้า หน้าละสองถึงสามลาย แล้วแต่อันนี้นะสามลายละ นี่ อันนี้เป็นเสาตกแต่ง แล้วก็อันนี้หมวก แล้วก็อันนี้เป็นรถเข็นแบบอารมณ์เหมือนแบบรถเข็นขายของในสวนสนุกอะ เออ อยากได้ อยากได้มาก เอามาแต่งพลาซ่านะ ตอนนี้แต่งเป็นธีมตลาดนัดอยู่ <laughs> อ่ะ ลายเสื้อ อันนี้ก็ลายเสื้อเหมือนกัน อันนี้ลายบนแก้ม นี่ของจริงน่าจะสวยนะ นี่ แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ที่เป็นไฮไลท์เด็ดของเรานะ อันนี้นาฬิกาอะไรอ่ะ เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ กำไลข้อมือ เออ แล้วก็อันนี้มานั่ง อันนี้ก็สวยนะเนี่ย คือแบบต้องรื้อเมืองเยอะมากอ่ะ ไม่งั้นก็ต้องแบบไปแต่งโซนอื่นอ่ะ ซึ่งไม่รู้จะแต่งโซนไหนเหมือนกัน นี่ลายบนเสื้อ อันนี้ก็ลายบนเสื้อแต่อันนี้ลายน่ารักมากเลย อันนี้ก็ลายบนเสื้อเหมือนกัน อันนี้เสื้อ โอ้โห สีสัน สีสันคือเหมือนแบบ เหมือน เหมือนให้เราแลกมาใส่สงกรานต์บ้านเราอะ แต่จริงๆแล้วบ้านเขาไม่มีสงกรานต์นะ นี่ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เด็ด อ่า ถ้วยน้ำชาอันใหญ่ คือมันหมุนติ้วๆอะนะ นี่ อันนี้ถังขยะ ถังขยะยังดูแบบ เออ ดูแบบ ดูทุกอย่างเป็นธีมสวนสนุกอะ ดูเข้ากัน อันนี้ก็ลายเสื้อเป็นไอติมที่โดนแงบไปหนึ่งคำ อู้ เสื้อลายน้องไก่ อันนี้เสื้อลายวาฟเฟิลก็คือเหมือนลายเสื้อรู้สึกว่าเหมือนจะค่อนข้างเป็นของที่ขายในสวนสนุกจริงๆป่ะ แบบเนี้ย พวกน่องไก่อย่างเงี้ย เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ มีน่องไก่ขายอะ เออ น่าจะมีทุกที่ละมั้ง นี่ลายเสื้อ อันนี้เหมือนเสื้อสตาฟนะ มีแบบไอเหมือนอารมณ์แบบ เหมือนบัตรห้อยคอของพนักงานอะ เออ นี่อันนี้เป็นชุดใหม่ของโดนัลด์นะ จะ เออ เหมือนไอ้ธีมแบบที่อยู่แบบพวกล่องแก่งอะไรอย่างเงี้ย พวกของที่เป็นล่องแก่งอะ เออ ตรงนั้น นี่อันนี้สวยมาก อันนี้คือแบบเหมาะกับการแต่งพลาซ่าหรือส่วนกลางมากๆ มันน่าจะแบบอันใหญ่อยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวได้ครบวันแรกมาให้ดูอีกทีนึง อันนี้ก็ลายเสื้อ อันนี้เหมือนไอ้แบบเป็นที่นั่งอะ เออ เป็นรูปปลอกหอยอะ หรือว่าแบบเป็น เป็นล่องแก่ง ล่องแก่งแอเรียลอย่างงี้ป่ะ นี่ อันนี้ก็ลายเสื้อ อันนี้เหมาะเอาไป custom ทำเสื้อลายเนซุโกะมากเลยอะ ดูลายดิ เออ ใช่ไหม เหมาะอะ เหมาะ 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 เออ เดี๋ยวค่อย custom ก็ลายเสื้อ เอ้ย อันนี้กระเป๋าเป้ กำลังจะบ่นว่า เฮ้ย ของซ้ำเหรอ ไม่ใช่ ก็คือลายเดียวกับไอ้ลายเสื้อเมื่อกี้ แต่ว่าเป็นกระเป๋าเป้ นี่ ไฮไลท์อันสุดท้ายก็คือ อ่า เป็นม้าหมุนแต่เป็นดัมโบ ดัมโบหมุนติ้วๆนะ เมื่อกี้ถ้วยน้ำชาหมุนติ้วๆ อันนี้ดัมโบหมุนติ้วๆ นี่ แล้วก็เสื้อชุดใหม่ของกูฟี่ คือ มินนี่กับมิกกี้อ่ะ มีไปแล้วชุด โดยเฉพาะอีมิกกี้เนี่ย น่าจะสามชุดที่สามแล้วมั้ง แต่ว่าพวกตัวละครอื่นที่เขามาจากเรื่องเดียวกันอ่ะ ยังไม่มีใครมีชุดเลย อืม อัปเดตอันต่อมาเราอยู่กันที่ร้านลุงสครูดหรือว่าลุงลุงเป็ดลุงของโดนัลด์นั่นเองนะ ก็เขาบอกว่ามีเสื้อผ้าใหม่ของใหม่อะไรอย่างงี้ ไปดูกัน ไหนของใหม่ อันนี้ของเก่า อันนี้ของเก่า ของเก่า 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 อันนี้ของใหม่หรือเปล่า
Good day to you.
น่าจะของเก่า
<laughs>
แต่ว่าเรายังไม่มี
This place is the cat's pajamas.
อันนี้มีแล้ว อ่า นี่ของใหม่ เสื้อผ้าใหม่
<laughs>
เพราะคือ
Oh, greetings, neighbor.
จุนอะเป็นคนซื้อเสื้อผ้าทุกวัน แล้วซื้อจนแบบว่ามันไม่มีมาโชว์อะ เสื้อผ้าจะเป็นสิ่งที่มันขึ้นไม่ซ้ำ
<laughs>
เพราะงั้นก็คือซื้อได้ เลยทุกวัน
Goodbye now.
ไม่ซ้ำแน่นอน
Greetings, neighbor.
นี่ของใหม่
<laughs> Bye-bye now.
รู้สึกว่าหลังๆขายกางเกงทรงนี้เยอะมากนะ กระโปรงแทบไม่มีเลย ไหนดูซิ อันนี้ เออ มีแล้วแหละ ใช่ ไหม
Good day to you.
ของ Frozen ใช่ๆ อันนี้อยู่ อยู่หน้าบ้านตัวเองเลย
Ah.
<chuckles>
Thank you kindly.
มีแล้ว มีแล้ว อันนี้ก็ของเก่า ของเก่า ของเก่า ก็จริงๆก็ของใหม่ ของใหม่คือมีแหละ แต่ว่าไอ้ตอนที่วันที่เข้าร้านวันแรกอะ เออ น่าจะอัดไว้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวจะ อินเสิร์ต ภาพมา ถ้าไม่มีก็ จะขึ้นซับไป
Say, have you seen my
ให้นะ เอ้ย ของใหม่ โอเค ชุดไม่มี ชุดไม่มี ไหนดูซิมีอะไรของใหม่ เอ้ย เอ้ย โค้กกระป๋อง โค้กกระป๋อง
Good day to you.
เอ้ย จากลีโร่ เอ้ย ของลีโร่เพิ่ม เพิ่มมาเยอะแล้วนะเนี่ยเอ้ย
Thank you kindly.
แพทน่าจะลีโร่มาหรือเปล่า เอ้ย อันนี้หีบเก็บของ เอ้ย อันนี้ของใหม่ นี่ของใหม่
Hello.
นี่ Lion King
Whoa! Hey!
ซื้อให้หมด เรารวยมาก หรอ นี่เสื้อผ้าใหม่ เสื้อผ้าใหม่
Greetings, neighbor. Hey!
คือเสื้อผ้าเนี้ย
Thank you kindly.
แนะนำให้ซื้อทุกวัน เพราะว่าเสื้อผ้าจะเป็น
Oh, greetings, neighbor.
เป็นสิ่งที่ไม่รีสต็อก ซ้ำแน่นอน
Ah, ha, ha, ha.
เพราะงั้นถ้าซื้อแล้วจนแบบจนกระทั่งแบบมันเป็นเข้ามาดูแล้วมันเป็นกองตังเนี่ยแสดงว่าเราซื้อจนไม่มีเสื้อผ้าให้ซื้อแหละ
Bye-bye. Good day to you.
แต่ก็มีบางกรณีเหมือนกัน
<laughs>
ที่ ซื้อไปแล้วไม่แบบว่าเขาเรียกอะไร
Hope you have a bull market day.
พอวันต่อมาปุ๊บ อ้าว มีมาขายเฉยเลยก็มี
Hello.
ไม่ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบเขาเป็นยังไง แต่ว่า
Hi. <laughs>
ถ้ามีก็คือซื้อไว้เลยเสื้อผ้าไม่ซ้ำแน่นอน
Oh, greetings, neighbor.
แต่เฟอร์นิเจอร์ก็อืม
Hey!
ตามบุญตามกรรมแหละ เหมือนสุ่มกาชาแหละนะ
Thank you kindly. Good day to you.
ก็นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นดิสนีย์อะนะ
Hey!
เนี่ย
Goodbye now.
เป็ดปักกิ่ง
Toodaloo.
หรือไม่ก็เป็ดพะโล้นะ เอาของมาขายซ้ำๆเนี่ย หึ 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 หน้าไหมเนี่ย อืม ดูสิ เฮ้ย นี่นี่นี่เตียงใหม่ เตียงใหม่ เออ เฮ้ย ของลีโร่เริ่มมาเยอะจริง ของใหม่อันต่อมาก็คือ อ่า เรือของอีริก เจ้าชายอีริก แฟนแอเรียลนั่นเองนะ ก็คืออันเนี้ย คือเขาจะเป็นบ้านของเรา ก็คือเปลี่ยนจากไอ้บ้านเราเนี่ย ให้มันเป็นธีมเรือโจรสลัด แต่ว่าข้างในก็คือยังเหมือนเดิมนะ แต่แค่เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็เรือตัวนี้คือสามารถเอาไปวางในน้ำได้ ก็คือเหมือนเรือจริงๆก็แหละ เหมือน เอ่อ เหมือนบ้านของโดนัลด์อะที่ไปลอยอยู่ในน้ำ หรือว่าบ้านของเออร์ซูล่ากับ ไมอี้ที่ลอยในน้ำนะ ก็จะเป็นประมาณแบบนั้น ถ้าเราเบื่อบ้านบนบกแล้วอะไรอย่างงี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นของใหม่ที่เพิ่งเข้านะ อ่า เป็น premium shop ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ตอนแรกมันจะมีอยู่วนอยู่ประมาณแบบสี่ชุดมั้ง แต่อันนี้คือ อันนี้คือวนมาใหม่ละ นี่ก็จะเป็น เฟอร์นิเจอร์เซต อันนี้ก็เป็นที่คาดผม แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง ก็คือหน้าตาเหมือนสัตว์เลี้ยงที่เรามีแหละ แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นแบบ เหมือนสีของไอ้ Dreamlight Shard อะ ที่มันเป็นสีชมพูอะ เออ สีเหมือนนั้นเลย ก็น่าสนใจนะ ถ้าใครแต้มเหลือๆก็ ก็จัดได้ แต่ว่าตอนนี้จุนจนละ ปลด ก็คือปลดพรีเมียมอันนี้ไปอะ ก็คือจนแล้ว ไม่เหลือแล้ว <laughs> เหลืออยู่ สามพัน เอาไว้ใช้กับกิจกรรมรอบหน้า อย่างถัดมาก็คือกิจกรรมที่ซ้อนกิจกรรมอีกทีนึงเป็นกิจกรรมเล็กนะคะ อันนี้ เอ่อ รู้สึกว่าระยะเวลาจะสั้นกว่าประมาณถึงแค่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือหมดแหละ เพราะงั้นเนี่ยคือเราต้องรีบทำก่อน แต่ไอ้ quest นั้นคือยัง เอาง่ายคือก็รีบทำทั้งคู่แล้วกันนะ ถ้าอยากได้ของครบๆนะ อย่า อย่าชะล่าใจ ก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหา Easter egg นะ Easter egg จริงๆอะ <laughs> หาไข่วันอีสเตอร์ <laughs> อันนี้ก็คือมาเริ่มคุยกับวออีก่อนนะ หืม อยากให้ฉันช่วยจับกระต่ายที่กำลังวิ่งในพลาซ่าเหรอ ได้เลย ลุยกันเลย จับทำไมอ่ะ มาทำอะไรอ่ะ กระต่ายที่กำลังวิ่งในพลาซ่า มันมีด้วยเหรอ พลาซ่าคือข้างบนป่ะ หรือตรงนี้ ตรงนี้มัน Peaceful Meadow ไม่ใช่เหรอ หรือข้าง พลาซ่ามันคือส่วนข้างบนตรงไอ้ร้านลุงเป็ดดิ นี่ไง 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 ได้แล้วหนึ่ง อ๋อ เราเห็นน้องวิ่งวิ่งอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอีเวนต์นะเนี่ย อันนี้คือรู้พร้อมกันทุกคนเลยนะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เฟกแบบ เพิ่งรู้จริงๆ เออ ขาดอีกสองตัว อ๋อ นี่กระรอกปะโถ ไหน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  เอาไม่ใช่ นี่เลมี่ หล่อนอย่าวิ่งขวาง เอ้ย นี่อะไรอ่ะ เอ้ย ต้นไข่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ รอ quest ก่อน รอ quest รอ quest ก่อน ไหนวะ ไหนกระต่าย กระต่าย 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 เออ มีแต่กระต่ายสีขาวเหรอ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย สุดท้ายอยู่ไหน อยู่ไหน
One hour later.
ไม่นะ อ๋อนั่นไงกระต่ายตัวที่ห้าเจอแล้ว โอ้โห ลุงนี้มาตรงนี้ตั้งนานแล้วอ่ะ เอาไงดี ต้องเอาของออกแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวค่อยแต่งใหม่ เออ ได้แล้วนี่กระต่ายตัวที่ห้า โอ้โห หาไปเถอะ เออ ได้เรียบร้อยแล้ว ไปฮะ เรากลับไปคุยกับวออี
Oh,
เอ้ย ไม่ได้จะคุยกับลุง
hello. I couldn't have done better myself.
แล้วเองจะมุดเข้ารูนั้นทำไมวะวออี ฮะ โว้อะไร ไม่ต้องเลย นี่ เอาไป เอากระต่ายเองไป ปุ๊บปี้ แค่นี้ อ๋อ แล้วเราก็ได้ไข่มาอีกอันหนึ่งอะ ได้เหมือนกันปะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีก quest หนึ่งที่เราได้ไข่เหมือนกันนะ อ่ะ เรามา craft ให้น้องกันดีกว่า นี่ เอาไปเลย ของเราเยอะอยู่ นี่ เอาไปเลยวออี เอาไปเลย โอ้ย ดีใจมาก เฮ้ นี่เราก็จะได้ไข่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาเริ่มฤดูการล่าไข่กันเลย นี่ต้นไข่อันนี้เพิ่งงอกมา โอ้ สามฟอง เยอะอยู่นะ แล้วเราก็ดู เพราะว่าคือตอนเนี้ย จูรวมทุกต้นอะเอาไว้ตรงนี้หมดแล้ว เท่ากับว่าถ้ามันจะมีต้นที่มันงอกขึ้นมานอกเหนือจากเนี้ย ก็คือเป็นต้นของอีเตอร์แล้ว อ่ะ ตรงนี้ต้นหนึ่งละ ว้าไป นี่ อุ๊ย ไข่ฟ้า ไข่ฟ้า เก็บ อุ๊ย อันนี้อัพเพิ่มได้เหรอ เออ เดี๋ยวมาอัพ เดี๋ยวมาอัพแป๊บนึงนะ ขอ ขอเก็บอันนี้ก่อน เออ สามฟอง เราต้องเดินดูไปเรื่อยๆนะ นี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นใหญ่อยู่นี่ เรียบร้อย เราก็จะมาดูว่าอันไหนเราคราฟได้บ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ ส่วนอันนี้ก็บอกว่า don't put them all in one bucket อันนี้น้องชื่อตะกร้าว่าอย่าไข่ อย่าใส่ไข่ทั้งหมดลงในตะกร้าใบเดียว แต่มันก็ใส่ลงมาในตะกร้าใบเดียว เออ ขำนะเนี่ย ขำมุกอะไรแบบนี้ได้ไงก่อน นี่มีซุ้มโค้งรูปไข่ แล้วก็มีสปริงสตอร์ ซึ่งอันเนี้ยคืออยากได้อยู่ เพราะว่าจะเอาไว้แต่งโซนขายของอีกแล้ว ชอบโซนตรงที่เปิดคลิปมากๆเลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่มมาก็คือ Spring Egg Bounty ซึ่งอันเนี้ยอยากได้ แต่ Spring Egg เนี่ย เราได้น้อยมากเลย ส่วนอื่นนี้ก็คือได้เกินแหละ ซึ่งก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องปลูกด้วยอันนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ลองดูไหม สักสิบอัน สิบอันก่อนสิบอัน เออ ไป ไปลองปลูกกัน เอาปลูกสักตรงนี้แล้วกันนะ เอ้ย จริงๆ สามคูณสามนี่ก็กำลังสวย เออ อ่ะ ปลูกไปดีกว่า เออ ปลูกเข้าไป อยากรู้เหมือนกันนะว่าโตมาจะเป็นต้นแบบไหน อืม แล้วก็รดน้ำต้นไม้ แล้วก็รอโต หลายนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก แล้วถ้าสังเกตกันดีๆ วาร์ปต้นไข่มาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้มันเป็นโซนเดียวกันแล้วเก็บง่ายๆนะ เป็นคนขี้เกียจ ไป จีได้ ได้สีเดียวกันหมดเลยเหรอ จริงปะ เฮ้ย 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 นาทีทอง นาทีทอง ปัดเต้ว ปัดเต้ว คือ เกือบแล้ว อ๋อ ก็จะได้ไอ้ไข่สีเหลืองอะเนาะ แต่ว่ามันขึ้นเป็นสีชมพูนะ ไม่คิดจะให้สีอื่นจริงๆหรอ ไม่นะ โอเค แล้วเท่ากับว่าสีเหลืองที่เราบ่นว่าหายากก็คือไม่ยากอีกต่อไป ที่ยากก็คืออีพวกสีสีเราต้องเดินไปเก็บเหมือนเดิมแหละนะ เออ ในส่วนของสูตรอาหารที่เพิ่มมาใหม่แล้วเกี่ยวกับอีเวนต์ก็จะมีอยู่สามด้วยกันทั้งหมดสามจานนะคะ ก็เริ่มแรกเลย อ่ะ เอ่อ ไข่ อันเนี้ยไข่สปริงนี่คือหายากนะ แล้วมีน้อยด้วย แล้วก็ตามด้วยอ้อยนะ อ้อยหนึ่ง แล้วก็เมล็ดโกโก้หนึ่ง ตึ้ง ออกมาเป็นสปริงช็อกโกแลตนะ จานที่สองเราจะใช้ไข่ทั้งหมดสามสีนะ ใช้อันนี้ Excellent Food หนึ่ง แล้วก็ White Spring Egg หนึ่ง แล้วก็ เอาง่ายๆอะ ชมพูฟ้าเหลืองอะอย่าง อย่างละครบทุกสีอะ สีละอัน แล้วก็อ้อยอีกแล้ว อ้อยกับโกโก้เหมือนเดิม แล้วก็โกโก้ ออกมาเป็นไข่ต้ม <chuckles> สีดูยังไงก็ไข่ต้มอะ จานสุดท้าย ใช้ไข่สามสี สีละหนึ่งเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตามด้วยเบซิลนะ เบซิลน่าจะอยู่นี่ ใส่ลงไป อุ้ย ของเต็ม ดรอปอันนี้ทิ้งไปก่อน นี่ สวยนะอันเนี้ย ตอนนี้เขาบอกว่ามีระบบที่ถ้าเรานั่งบนมานั่งเนี่ยแล้วอะ ไอแถบค่าพลังงานข้างบนซ้ายอะ มันจะค่อยๆเพิ่มช้าๆ เราดูกันดีกว่าว่าเพิ่มจริงไหม มีปัญหากับเก้าอี้ทุกรอบไม่รู้เป็นอะไร เออ เอ้ย เพิ่มจริง เพิ่มจริงทุกคน เห็นปะ ขึ้น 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 เพิ่มจริง เอ้ย เพิ่มจริง เออ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ อันต่อมา เรื่องเดียวกันเลย ก็คือปกติเราจะใช้อาหารเนี่ยเป็นการเติมพลังงานตรงนี้เนาะ เพราะงั้น แต่ทีนี้ว่าที่เพิ่มมาใหม่ก็คือ เมื่อเรากินจนขึ้นสถานะอิ่ม อิ่มเป็นยังไงก็คือเป็นแถบสีทอง อะ ดูนะ อะ เนี่ย อันนี้คือกินอิ่ม ก็คือกินจนแถบสีฟ้าเต็ม แล้วมันล้นมาเนี่ย อันนี้คือส- สถานะอิ่มนะ หรือว่า well fed นั่นเอง เมื่ออิ่มแล้วทำอะไรได้ ของใหม่นั่นก็คือเราแงนได้เว้ยทุกคนดูนะ กดชิปค้าง นั่นแหละ เราจะเดินอย่างไว แต่ข้อควรระวังก็คือค่าความอิ่มก็ลดลงไวเช่นเดียวกัน เพราะงั้นก็แงนด้วยความระมัดระวังนะคะทุกคน ด้วยความปรารถนาดี เข้าสู่หมวดของคราฟใหม่ที่เพิ่มมานั่นเองนะคะ รอบนี้ ก็เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้กับน้องๆที่เดินตามเราเนี่ย ก็เดี๋ยวคราฟให้ดูหมดทุกอันเลยแล้วกัน แล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือสีของกล่องขนาดต่างๆนะ มี มี มีทุกไซส์เลย ซึ่งก็คือจูนเพิ่งคราฟไอ้กล่องใหญ่ธรรมดาไป แค่นมากอะ เออ มาดูดิตอนนี้ก็คือมีสีสันมาเยอะขึ้นแล้ว ก็คือก็ง่ายต่อการจัดเก็บนะทุกคน แต่เรากลับไปดูเรื่องสัตว์เลี้ยงเรากันต่อเนาะ ของที่คราฟได้ของสัตว์เลี้ยงก็จะประมาณนี้นะ มาดูกันดีกว่าว่าใช้งานยังไง นี่ เราใส่น้องคนไหนเข้าไปดี น้องจิ้งจอกแดงแล้วกันเพิ่งได้เมื่อคืนเลย โอ้ สี่ตัวเลยเหรอ สี่ตัวเอาใครดี เอาอันนี้ อ๋อ น้องจระเข้เราใส่อยู่ใส่ไม่ได้ เอาใครดี แรคคูน เอาแรคคูนสีธรรมดาละกันชอบ แล้วก็ น้อง จระเข้ขาวไหม แล้วก็น้องกระต่าย กระต่าย กระต่าย กระต่ายไปไหน เอ๊ะ กระต่ายสีเออ นี่เจอแล้ว โอเค ได้แล้ว นี่ น้องก็จะเดินเต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำยังไงบ้าง น้องยัวเยียมากแม่ ก็คือน้องก็จะเดินป้วนเปี้ยนอย่างนี้เต็มไปหมด น่ารัก ก็คือทุกทีเราจะเอาน้องออกมาได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม อันนี้ก็คือได้ไปเลยสี่ตัวจุกๆจ้ะแม่ เอ้ย แล้วน้องก็เล่นของเล่นของตัวเอง เอ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักมาก น่ารักไม่ไหว โอ้ my god พูดถึงระบบสัตว์เลี้ยงแล้วเดี๋ยวจะแนะนำระบบใหม่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ กดกล้องถ่ายรูปขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็กดมาที่โหมด อันกลางนะ โหมดเต็มตัวนะ แล้วก็ นี่ ก็คือไอ้ที่เราอุ้มก็คือจะเป็นไอ้ตัวที่เราเดินที่เดินตามเรานะ ไหนมีเปลี่ยนท่าปะ เปลี่ยนท่าได้ไหม น่าจะอยู่ที่ อ่า สัตว์ที่เราตาม อ๋อ มีจุ๊บน้องด้วย น่ารัก น่ารัก ตุ๊กแกน้อยของแม่ อัปเดตอย่างสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาก็คือพวก quest นะคะ ก็จะ อันนี้ก็จะเป็น quest ที่เพิ่มขึ้นมานะ ก็คือถ้าทำทุก quest แล้วอ่ะ อันนี้ก็จะคือเป็น quest ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเวลาก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ก็คือแลกทุกอย่างครบแล้ว นี่ชิงช้าสวรรค์อันใหญ่เบิ่มๆของเรา แล้วก็ข้างหลังจูนนี่ก็จะเป็นไอ้ที่จูนบอกจะไปแต่งพาซ่า นี่น่ารักนะของจริงอ่ะ เดี๋ยวค่อยคิดทีว่าจะไปลงตรงไหน เก้าอี้นั่งกับถังขยะ อ่ะ เก้าอี้นั่งได้ปกติไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้นี่ ดัมโบ้หมุนติ้วๆ ซึ่งเราก็คือทำอะไรกับนางไม่ได้นะ ทำได้แค่หยุดเครื่องเล่นอย่างนี้ อ่า อันนี้หยุดนี่คือเหมือนของจริงอะนะ หยุดแล้ว หยุดแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเครื่องเล่นหยุดเนาะ เราจะเคยเห็นกัน เดี๋ยวลูกแม่จะเปิดเครื่อง เออ นี่ แล้วก็ค่อยยกขึ้นไป มีเสียงไฮดรอลิกทำงานด้วยนะ นี่ อันนี้ก็ถ้วยน้ำชาหมุนติ้วๆ เล่นไม่ได้เช่นเดียวกัน ทำได้แค่ยืนดูน้องหมุนแล้วก็หยุดหมุนเฉยๆ นี่ลูกโป่งอันใหม่ อุ้ยมีลายทิงเกอร์เบลด้วย บอกใบ้หรือเปล่านะ อยากได้ทิงเกอร์เบลอ่ะ แต่ถ้ามาจริงๆแล้วตัวน่าจะตัวเล็กกว่าเลมี่อ่ะคิดว่า นี่แล้วก็แผงลอยของเรา น่ารัก เดี๋ยวค่อยลงอีกทีหนึ่งอันนี้มาวางรวมให้ทุกคนดูก่อน ก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่เจ้าสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่บอกว่าหน้าตาเหมือนกาแฟลาเต้อ่ะเดี๋ยวลูก มาถ่ายรูปกับแม่สิเขาจะได้เห็นกันชัดๆว่าหนูหน้าตาเป็นยังไง นี่ น้องก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ ซูมกว่านี้ไม่ได้ละ นี่ เอ้ามีจุ๊บด้วย น่ารัก นี่ก็คือยืน หางน้องก็คือเหมือน เหมือน เออ เหมือนกาแฟโรยโกโก้ แล้วก็มีไอ้ฟองนมแล้วโรยผงโกโก้อีกทีหนึ่ง น่ารัก น่ารักอยู่แล้วเนี่ย ก็ยืนปิดคลิปตรงนี้เลยละกันเนาะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ChunJunMaru ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ กดเลยกดเลย